หยาดทิพย์อุ้มน้องเมย่าเที่ยวทะเลแม่ลูกในชุดว่ายน้ำน่ารัก เป็นคุณแม่ป้ายแดงที่ดูแลตัวเองดีมากสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งหยาดทิพย์ราชปาลหลังจากคลอดน้องเมย่าลูกสาวสุดที่รัก หุ่นคุณแม่ก็ยังสวยเป๊ะเหมือนเดิม และดูแววแล้วลูกสาวสวยได้แม่แน่ๆ อย่างล่าสุดหยาดทิพย์ก็ได้กระเตงลูกสาวไปเที่ยวทะเลพัทยา และภาพน่ารักๆที่หยาดทิพย์โพสต์ลงอินสตาแกรมคุณแม่ในชุดว่ายน้ำวันพีซโชว์ขาสวยๆพร้อมกับลูกสาวที่อยู่ในชุดว่ายน้ำเงือกน้อยน่ารัก แม่ลูกสวยแพ็คคู่จริงๆ น่ารักสดใสมาก น้องเมย่าแจกยิ้มสวยๆและคอมเมนต์ที่เข้ามาชมทั้งคุณแม่และคุณลูกแบบสูสีกันเลย เช่น Sexy Mama and Cutie Baby ค่ะ สวยได้แม่จริงๆ อุ๊ย เงือกน้อย น่ารัก พี่สาวน้องสาว เอ็นดูสวยทั้งสองคนเลย เงือกน้อยยิ้มแล้ว น่ารัก สวยมากคุณแม่ มะเขือเทศน้อยน่ารักจังเลยค่ะ ขอขอบคุณภาพ IG @หยาดทิพย์น้องเมย่าภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ